Welcome to Start with Wai podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
มัดรวมมาให้กฎ 5 ข้อเพื่อช่วยให้คุณฝ่าวิกฤตโควิดโดย Simon Sinek สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึง speech ของบุคคลท่านหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณ Simon Sinek นะครับ คุณไซมอนเนี่ยนะครับเรียกว่าโด่งดังเป็นจุดพลุเลยจากการที่เขาเผยแพร่แนวความคิดของ Start with Why นะครับ ก็คือผมเนี่ยมีการพูดถึงแนวคิดนี้เนี่ยนะครับไปใน podcast ใน episode ก่อนๆแล้วหลาย episode ด้วยกันนะครับก็ไปลองติดตามฟังกันได้นะครับ วันนี้เองเนี่ยผมก็ลองกลับไปฟัง เรียกว่า speech ของคุณ Simon Sinek นะครับที่เขากล่าวให้กับนักศึกษาที่กำลังจบการศึกษาจากสถาบันแห่งหนึ่ง หลังจากผมฟังเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันทำให้ผมเห็นเลยว่า กฎเหล็ก 5 ข้อนี้เนี่ยนะครับมีประโยชน์มากๆเลยกับผู้คนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังประสบภาวะวิกฤตต่างๆนะครับที่กำลังฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็น เจ้าของธุรกิจที่กำลังฝ่าวิกฤตอยู่จนปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่ามืดแปดด้านเนาะ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็รู้สึกว่ามันยากลำบากทำยังไงดีถึงจะหารายได้เสริมขึ้นมาได้ทำยังไงดีถึงจะฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้ นะครับก็เรียกว่าแนวคิด5ข้อนี้เนี่ยอยากจะมาแบ่งปันในวันนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเอาไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับว่าจะสามารถช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้ดีขึ้นอย่างไรบ้างนะครับข้อที่1ครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับคุณไซมอนเขาบอกว่า ให้คุณโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการและตามติดให้ได้มันมา อย่าไปโฟกัสที่อุปสรรคต่างๆนานาที่คุณจะพบเจอนะครับคุณไซมอนเขายกตัวอย่างสถานการณ์หนึ่งครับ คุณไซมอนเขาไปวิ่งมาราธอนกับเพื่อนของเขาครับณจุดสิ้นสุดการแข่งขันเนี่ยนะครับปกติก็จะมีสปอนเซอร์ต่างๆที่จะมาแจกของต่างๆนะครับเป็นอาหารบ้างละเป็นน้ำบ้างละนะครับมีอยู่แถวหนึ่งครับมีคนต่อคิวยาวมากๆเลยครับแถวนั้นเนี่ยแจกขนมปังที่ชื่อว่าเบเกิลนะครับ ก็ คุณไซมอนก็เลยบอกกับเพื่อนเขาครับว่าเนี่ยเฮ้ยไปรับฟรีเบเกิลกันนะครับแจกฟรีเลยนะครับ เพื่อนของเขาตอบกลับมาว่าโอ้ไม่ไหวแหละ คิวยาวโอ้โหจะไปรอเหรอนะครับคุณไซมอนก็ยังพูดต่อแต่เนี่ยฟรีเบเกิลแจกฟรีเลยนะครับเพื่อนของเขาก็ยังพูดไปในคำตอบเดิมครับว่าเขาไม่เอาด้วยหรอกเพราะว่าแถวมันยาวนะครับณจุดนั้น moment นั้นเนี่ยทำให้คุณไซมอนเข้าใจเลยนะว่า คนต่างๆเนี่ยมีมุมมองต่อโลก2แบบ แบบที่1เป็นมุมมองที่มองไปถึงสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้มันมา คนแบบที่2โฟกัสไปถึงปัญหาหรืออุปสรรค ที่จะทำให้เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ นะครับ ผลปรากฏว่าคุณไซมอนเนี่ยหลังจากคะยั้นคะยอเพื่อนเขาครั้งที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ไม่พูดต่อละ คุณไซมอนเดินเข้าไปที่แถวตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในระหว่างบุคคล2คนที่กำลังต่อแถวนี้อยู่เนี่ยคุณไซมอนก็เอี้ยวตัวแล้วก็ยื่นมือเข้าไปในลังเบเกิลนะครับที่มีเบเกิลอยู่แล้วเขาก็คว้ามันขึ้นมา2ชิ้นแล้วเขาก็เดินไป ผลปรากฏว่า เขาได้เบเกิลมาโดยที่เขาเนี่ย ไม่ได้ทำให้คนที่เขากำลังต่อแถวอยู่เนี่ยเขารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเลยเพราะว่าคนที่เขาต่อแถวอยู่เขาก็ต่อแถวอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปทำให้คนที่ต่อแถวอยู่ได้รับการแจกเบเกิลช้าลงแต่อย่างใด นะครับคุณไซมอนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎแต่อย่างใดนะครับข้อคิดของเขาในสถานการณ์นั้นก็คือว่า คุณเองเนี่ยนะครับ ให้โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ลองนึกภาพดูว่า คุณเองไม่จำเป็นต้องไปทำตามผู้คนคุณไม่ต้องไปทำตามกฎ ที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาทำกันแต่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเรียกว่าไปทำให้ผู้คนเนี่ยที่เขากำลังทำตามในรูปแบบของเขาอยู่นั้นน่ะเขาเดือดร้อนได้หรือไปทำให้ คนที่เขากำลังไล่ตามสิ่งที่เขาต้องการอยู่เนี่ยในแนวทางของเขาเนี่ย เขารู้สึกเดือดร้อนเนี่ย นะครับ คุณสามารถไปทำวิธีไหนก็ได้แหละนะครับที่ในแนวทางของคุณเองนะครับโดยที่ คุณไม่ได้ทำให้คนอื่นเขารู้สึกเดือดร้อนได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิด ในสถานการณ์ตัวนั้นนะครับก็ลองนึกภาพดูเนาะในสถานการณ์นี้ที่คุณกำลังรับมือกับเรื่องต่างๆอยู่นะครับคุณสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างไรได้บ้างคุณเองไม่จำเป็นต้องไปทำตามผู้คนต่างๆที่ส่วนใหญ่เขาคิดหรือเขาเชื่อกันในรูปแบบนั้น นะครับ กฎข้อที่2ครับ บางทีเนี่ยปัญหาที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นสาเหตุของปัญหา คุณไซมอนเขายกตัวอย่างสถานการณ์หนึ่งครับ ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนานแล้วนะครับ ในประเทศประเทศหนึ่งนะครับ มันมีโรคโรคหนึ่งครับชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อว่าBlack Death of Childbirth นะครับก็คือสถานการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีอัตราการเสียชีวิตสูงมากๆเลยนะครับประมาณ 70% ของผู้หญิงที่ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลโดยคุณหมอนะครับ 70% เสียชีวิตนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่โอ้โหรุนแรงมากเลยนะครับก็ลองนึกภาพดูเนาะโอ้ไปทำคลอดนะครับเสียชีวิตนะครับหมอเนี่ยนะครับพยายามหาสาเหตุต่างๆนานาเนาะว่าเอ๊ะทำไมเนาะ ผู้หญิงที่มาเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตเนี่ย 70% นั้นเขามีอะไรที่มันเหมือนกันหรอนะครับที่ทำให้ผู้หญิงกลุ่มนั้นเนี่ยเขาถึงเสียชีวิตไป นะครับเขามีอะไรที่มันคล้ายๆคลึงกันไหมสาเหตุเป็นเพราะผู้หญิงกลุ่มนั้นนะเป็นเพราะอะไร นะครับ วันดีคืนดีนะครับ มีเรียกว่ามีท่านหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับอาจจะเป็นหมอหรือพยาบาลนะครับ ลุกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่หมอเนี่ยที่ทำคลอดให้กับผู้หญิงเนี่ยนะครับสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นจากการที่ หมอเนี่ย ไม่ได้ล้างมือก่อนการทำคลอด นะครับผลปรากฏว่า บุคคลคนนั้นเนี่ยที่ลุกขึ้นมาพูดแบบนี้เนี่ยถูกประณามต่างๆนานาว่าพูดจาไร้สาระนะครับแล้วก็ความเชื่อนั้นก็ไม่ได้มีการเอามาเรียกว่ามาทดสอบหรือมาศึกษากันอย่างจริงจังว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะการที่ไม่ได้ล้างมือหรือเปล่านะครับเป็นอย่างนั้นมานาน ประมาณสัก30ปีเลยทีเดียวนะครับที่คนก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับมีผู้หญิงตายไปเยอะมากนักต่อนักนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าสุดท้ายมาพบเจอนะครับว่า แค่คุณหมอเนี่ยล้างมือนะครับแค่คุณหมอล้างมือก่อนการทำคลอดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเรียกว่า ลด โอกาสในการเสียชีวิตของผู้หญิงนะครับที่มาทำคลอดลูกไปได้แทบทั้งสิ้นเลย นะครับ บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือว่า ลองนึกดูนะว่าปัญหาที่คุณกำลังพบเจอหรือปัญหาใหญ่ๆที่คุณกำลังรับมือมันอยู่เนี่ยนะครับ แท้จริงแล้วเนี่ย สาเหตุของปัญหา มันอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่า นะครับ เวลาเราอยู่ในปัญหาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเรากำลังแก้ปัญหาอยู่นะครับแต่ลองมองไปลึกๆครับว่าในสถานการณ์ที่คุณกำลังรับมือมันอยู่เนี่ย ตัวเราเองเนี่ยที่เราทำในสิ่งแบบนี้อยู่เนี่ยหรือเรายังทำในสิ่งเดิมๆเนี่ยเราเองนั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดปัญหานี้ขึ้นหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่2ข้อที่3ครับ หัดเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นและให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่เสมอ และแน่นอนครับการที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือช่วยเหลือผู้อื่นก่อนนะครับคุณไซมอนเขายกตัวอย่างสถานการณ์แบบนี้ฮะ เขาไปคุยกับทหารนะครับในทหารที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีหน่วยหน่วยหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นหน่วยที่หินมากๆเลยในการที่จะเข้าไปเป็นทหารกลุ่มนี้นะครับเรียกว่าหน่วยซีลนะครับหน่วยซีลเนี่ยจะเป็นหน่วยที่เรียกว่า ต้องถึกมากเลยนะครับก็คือต้องเป็นแข็งแรงนะครับแล้วก็เรียกว่าคนที่จะเป็นซีลได้เนี่ยก็คือต้องเรียกว่าต้องแข็งแกร่งทั้ง แรงกายแรงใจนะครับ คุณไซมอนเขาเคยไปถามคนที่เคยเป็นซีลนะว่าอะไรเหรอคือปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้เป็นซีล ผลปรากฏว่านายทหารที่เป็นซีลคนนั้นตอบกลับมาว่าเขาไม่รู้นะว่าคนที่จะเป็นซีลมันเขาต้องมีลักษณะอะไรแต่เขาสามารถบอกได้นะว่าคนที่จะ ไม่ผ่านการคัดเลือกได้เป็นซีลเนี่ย มีลักษณะไหนเขาบอกว่าคนที่สมัครเข้ามาแล้วแบบโอ้โหกล้ามบึกบึกนะครับโอ้โหทัฟมากๆเลยเป็นคนที่แข็งแรงมากๆเลย เขาบอกพวกนี้ไม่ผ่าน 100% คนที่เป็นนักกีฬาเก่งๆนะครับนักว่ายน้ำนักวิ่งนะครับพิสูจน์แล้วว่าโอ้โหเป็นนักกีฬาชั้นเลิศกลุ่มนี้ ไม่ผ่าน นะครับ เขาบอกว่ากลุ่มคนที่เขาเห็นว่าจะผ่านได้รับการคัดเลือกเป็นหน่วยซีลเนี่ย มีลักษณะแบบนี้ฮะ เป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องลำบึกนะครับเป็นคนที่ผอมๆนะครับเป็นคนที่ในสภาวะกดดันเนี่ย นะครับในสภาวะที่ต้องผ่านด่านการฝึกที่ทรหดเนี่ยนะครับคนกลุ่มนั้นเนี่ยหวาดกลัว หวาดกลัวทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ณจุดนั้นเนี่ยในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาหวาดกลัวถึงขีดสุดแล้วเนี่ย เขาเนี่ย สามารถที่จะมองลึกลงไป ในตัวของเขาได้นะครับ มองลึกลงไปในตัวของเขาแล้วดึงพลังเฮือกสุดท้ายขึ้นมานะครับเอาพลังเฮือกสุดท้ายตัวนั้นเนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมของเขา เพื่อช่วยคนข้างๆเขาที่กำลังฝ่าด่านตัวนั้นไปด้วยกัน คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มองคนรอบๆตัวเขาไม่ได้มองแค่ว่าเขาอยากจะผ่านไปได้ด้วยตัวของเขาเองแต่เขาเองอยากจะใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขาเนี่ยในการที่จะช่วยให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยไปพร้อมๆกันกับเขา ลองนึกภาพดูเนาะนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ มองเพื่อนร่วมทีม ไม่ได้มองตัวเองเป็นหลักมองว่าการที่เขาจะสามารถฝ่าด่านไปได้เนี่ยมันคือการที่เขาต้องช่วยให้คนรอบๆตัวของเขา next to เขาข้างๆตัวเขาเนี่ยนะครับ ไปด้วยกัน นะครับข้อคิดตรงนี้เนี่ยของคุณไซมอนเขาบอกว่า ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยนะครับลองนึกดูนะ คุณเองเนี่ย ให้คุณกล้าถ้าคุณกำลังประสบภาวะวิกฤตหรือประสบภาวะที่มันยากลำบากเนี่ยให้คุณกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้คน อย่าเก็บเงียบครับอย่าเก็บเงียบโอ้ว่าฉันโอเคเดี๋ยวฉันจัดการได้นะครับให้กล้าที่จะพูดออกไปครับ ให้กล้าที่จะบอกออกไปว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องการความช่วยเหลือฉันต้องการคนที่จะมาช่วยฉันในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วคุณจะพบเจอว่ามีผู้คนมากมายที่รักคุณเนี่ยนะครับเข้ามาหาคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเยอะแยะมากมาย แต่ในขณะเดียวกันคนกลุ่มนั้นเนี่ยจะเข้ามาช่วยคุณก็ต่อเมื่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณได้เริ่มที่จะช่วยเหลือเขามาก่อนหน้า คุณก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าณวันนี้เนี่ย คุณได้ช่วยใครบ้างแล้วหรือยัง ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะครับถ้าคุณเองยังสามารถที่จะยันวิกฤตไว้ได้คุณยังสามารถอยู่ในวิกฤตนี้ได้ คุณสามารถที่จะ ฝ่าวิกฤตตัวนี้ไปได้ดีคุณยังมีธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่ได้คุณยังมีงานอยู่นะครับ คุณได้ลงมือไปช่วยคนรอบๆตัวคุณบ้างแล้วหรือยัง นะครับหรือว่าถ้าคุณในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งถ้าคุณกำลังประสบภาวะวิกฤตอยู่ อย่ากลัวครับอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้คนครับ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยว่าคนเราเนี่ยอยู่ในสังคมเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเราอยู่กันเป็นสังคมเป็นกลุ่มใหญ่ระดับ ครอบครัวนะครับระดับบริษัทระดับ จังหวัดระดับภูมิภาคระดับประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอยู่ในสังคมหมด นะครับลองนึกภาพดูว่าเราเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ตัวคนเดียวเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเราชนะ อยู่บนสถานการณ์ที่รอบๆตัวเราเนี่ย มีแต่ซากปรักหักพัง สถานการณ์แบบนั้นไม่ได้ดีเลยครับ นะครับลองนึกดูเนาะวันนี้คุณสามารถทำอะไรได้บ้างคุณสามารถช่วยใครได้บ้างหรือคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากใครบ้างนะครับให้พูดมันออกมา ข้อที่4ครับ รู้จักเรียนรู้ที่จะพูดเป็นคนสุดท้าย ข้อนี้เนี่ย คุณไซมอนเขายกถึงบุคคล ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณเนลสันแมนเดลานะครับเรียกว่าเป็นบุคคลเป็นผู้นำ ไม่ใช่แค่ระดับประเทศระดับโลกนะครับที่ถูกได้รับการยอมรับจาก ทุกประเทศทั่วโลกว่าเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะครับ คุณเนลสันเนี่ยนะครับ มีคนถามคุณเนลสันครับว่า คุณเนลสันเนี่ย คุณเนลสันได้เรียนรู้การที่จะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร เรียนรู้มาได้ยังไงนะครับคุณเนลสันเขาบอกว่า เขาเรียนรู้มาจากคุณพ่อของเขาครับ คุณพ่อของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวหน้าชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับ คุณเนลสันเนี่ยเขาเคยเข้าร่วมประชุมชนเผ่านะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tribal meeting นะครับ ในการประชุมชนเผ่าอันนั้นเนี่ยนะครับคุณเนลสันตามคุณพ่อเขาไปประชุมด้วยนะครับในสถานการณ์นั้นนะครับชนเผ่านี้เนี่ยเวลาจะประชุมกันเนี่ยประชุมเผ่าจะนั่งล้อมวงเป็นวงกลมนะครับ และคุณพ่อของเขาจะพูดเป็นคนสุดท้าย คุณเนลสันเขาเรียนรู้ถึงการพูดเป็นคนสุดท้าย คุณเนลสันเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยเรียกว่า เปิดให้ผู้คนในวงเนี่ยนะครับพูดก่อนเนี่ยนะครับมันได้ประโยชน์2ประการด้วยกัน ประการที่1มันเปิดโอกาสให้คุณเนลสันเนี่ยสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจความรู้สึกความคิดของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความคิดความเห็นแนวทางอย่างไรนะครับเมื่อผู้คนเนี่ยทุกๆคนในวงเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นของเขาได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นได้อย่างเปิดกว้าง นะครับเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่า นะครับ ประโยชน์ประการที่2มันคือการที่ทำให้คุณเนลสันเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ข้อมูลรอบด้านก่อนที่คุณเนลสันจะพูดอะไรออกไป เป็นประโยชน์2ประการด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่า2เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เรียกว่าเชฟให้คุณเนลสันเป็นผู้นำระดับโลกอย่างที่ท่านเป็น นะครับ คุณไซมอนสรุปอย่างนี้ฮะว่าเมื่อคุณกำลังพูดคุยกับใครเวลาคุณจะประชุมหรือจะอะไรเนี่ยนะครับลองนึกภาพดูนะครับสถานการณ์ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นบอสคุณเข้าไปประชุม นะครับคุณอาจจะเข้าไปบอกว่าอ๋อนี่วันนี้เนี่ยมาประชุมผมมีความคิดแบบนี้ เราน่าจะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการอย่างนี้ 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ถามผู้ร่วมประชุมครับว่าเนี่ยพวกคุณคิดเห็นว่าอย่างไร ผลปรากฏว่าเป็นยังไงฮะห้องเงียบฉี่เลย นะครับไปเคยเป็นไหมฮะนะครับต้องบอกว่าคุณไซมอนบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยนะครับ คุณทำแบบนี้เนี่ยคุณช้าไปแล้วแหละคุณทำผิดวิธี นะครับคุณเล่นพูดความเห็นของคุณไปหมดแล้วนะครับในฐานะที่คุณเป็นผู้นำเนี่ยแล้วคุณไปถามความเห็นตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีผู้ร่วมประชุมคนไหนที่กล้าที่จะอยากแทรกความเห็นเข้ามานะครับถ้าคุณเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ยนะครับให้คุณเงียบไว้ก่อน ในที่ประชุมเนี่ยให้คุณเงียบและฟัง ให้ผู้ร่วมประชุมลูกทีมของคุณเนี่ยได้พูดความเห็นของเขา ทีละคนทีละคน และสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยก็คือตั้งใจฟัง 100% คุณยังไม่จำเป็นที่ต้องพยักหน้าถ้าคุณเห็นด้วยไม่จำเป็นต้องพยักหน้าแล้วบอกว่าใช่ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณไม่จำเป็นต้องส่ายหน้าแล้วบอกไม่ใช่มันไม่ใช่ อย่าเพิ่งออกความคิดเห็นแต่ให้คุณเงียบปิดปากเอาไว้ให้แน่นนะครับคุณไซมอนบอกมันทำไม่ง่ายซึ่งผมเชื่อเหมือนกันไม่ง่ายเลยนะครับโดยประสบการณ์ ไม่ง่ายเลยครับที่คุณจะเก็บความคิด opinion ความคิดเห็นของคุณที่คุณจะไป agree or disagree เชื่อหรือไม่เชื่อหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยให้เก็บให้เงียบเลยครับ ให้ลูกทีมคุณเนี่ยได้พูดออกมา 100% ก่อนนะครับ และคุณเนี่ยพูดเป็นคนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในที่สุดนะครับ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าฟังทุกคนก่อนที่จะพูดออกมาว่าสุดท้ายคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายอันนี้ก็คือสรุปออกมาเป็นว่า รู้จักที่จะเรียนรู้ในการที่จะพูดเป็นคนสุดท้าย เคารพในความคิดของทุกๆคนที่เข้าร่วมประชุมกับคุณ ที่เขาทำงานให้กับคุณนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ 4 ข้อเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามกันใน episode ต่อไปนะครับ เป็นข้อที่ 5 นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.